สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันรอบ2นะครับท่านผู้ชมหากใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกนั้น ย้อนกลับไปดูได้ครับท่าน โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสถานการณ์ก็ เริ่มจะคุกรุ่นหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่าน โดยตอนนี้มีการแห่แชร์ช็อตเด็ดอุนะครับท่านผู้ชมแวนโกนั่นเองร้องเพลงไม่รักดี ไม่ทราบว่าไม่รักดีเหมือนตัวเองหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่าน เจอทรายเจริญปุระร่วมแจม แล้วก็ภาพก็ถ่ายตัดมาพอดีที่ทรายกำลังร้องท่อนได้โปรดเดินไปจากฉันนะครับท่านผู้ชม ในรายการ The Masked Singer หรืออะไรวะเนี่ย I Can See You Voice ครับท่าน โดยโซเชียลแห่แชร์ช็อตเด็ดรายการดังอุแวนโกะนะครับท่านผู้ชมร้องเพลงไม่รักดีเจอทรายร่วมแจม ได้โปรดเดินไปจากฉันสักที ไม่ใช่ได้โปรดเดินไปจากฉันนะครับท่าน ทำเอาผู้ใช้ทวิตเตอร์แชร์กว่าครึ่งแสนนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่จับตามองกันเลยทีเดียวครับท่าน โดยที่ตกใจคือนะครับท่านผู้ชมชาวทวิตต่างๆนานานั้น บอกว่าที่ตกใจคือเพิ่งรู้ว่าเจ๊อุร้องเพลงไม่รักดีและที่ตกใจยิ่งกว่านี้คือ มีพี่ทรายอยู่ในรายการตอนที่เจ๊อุออกมาด้วยและตัดภาพไปที่พี่ทรายตอนร้องท่อน ได้โปรดเดินไปจากฉันพอดีครับท่าน นะครับท่านหลังจากที่ได้ ออกรายการนั้นถามตรงๆกับจอมขวัญนั้นโอ้โห ก็ทำให้ประดักประเดิกอย่างเหลือกันเลยทีเดียวครับท่าน โดยท่อนหนึ่งมันก็อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
เดินไปจากฉัน ได้โปรดเดินไปจากฉัน ได้โปรดเดินไปจากฉัน ได้
ก็พอดีเลยนะครับท่านผู้ชมแม่เอ๋ยเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านั่นก็ไม่แน่ใจครับท่าน โดยได้โปรดเดินไปจากฉันนะผมก็ฝากบอกตรงนี้ไว้เลยอู้ไปตรงนี้ไปจากหน้าจอเลยอย่าเดินไปจากฉันอย่างเดียวให้ไปจากหน้าจอเลยนะครับท่านเราก็ต้องจับตามองต่อไปส่วนสิจ้านะภูเก็ตฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวหลังจากออกมาทำซ่าอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นนะครับท่าน ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหรือเปล่าไม่แน่ใจจอมกลางจากภูเก็ตก็ส่งเข้าประกวดมาครับท่านหลังจากที่สิจ้าซัดเดือดชวนปมท่าอดีตนายกชี้ล้าสมัยแนะเอาไปดองเค็มนะครับท่านผู้ชม ก็ได้โดนชวนหลีกภัยครับท่าน ตอกกลับอย่างจุกเจ็บหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่พอจะมีจิตความสำนึกที่เป็นคนอยู่บ้างนั้น ก็จะละอายใจนะครับท่านผู้ชมโดย มีดโกนอาบน้ำผึ้งก็ยังเป็นมีดโกนอาบน้ำผึ้งนะครับท่านโดยชวนหลีกภัยบอกว่าระวังจะ ตัวเองระวังจะต้องไปโดนแช่ฟอร์มาลีนเสียเองนะครับท่านผู้ชมโอ้ยโดยมากระตุกอีกแล้วขอโทษนะครับท่านผู้ชมโดยเครื่องมันลวนวันนี้นั้นกำลังนึกอยู่ไอ้ระหว่างที่ครับท่านนี้กำลังนึกอยู่ว่าจะพูดอะไรต่อไป โดยชวนตอบกลับหลังจากที่ได้ส่ง อะไรเลขาสุดแท้แต่นั้นออกมาต่อนะครับท่านผู้ชมอันนี้แจ้งเข้ามาเมื่อชูกุชยามนี้เลยครับท่านชวนกีดกับสิระพวชรจะจับคนแก่ไปดองเค็มระวังถูกดองในฟอร์มาลีนนะครับท่านผู้ชมโดยประธานสภาชวนหลีกภัยไม่ท้อเดินหน้าขอความเห็นจากผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเหน็บสิระพลังประชารัฐ อย่าดูถูกผู้สูงอายุระวังต้องดองในฟอร์มาลีนนะครับท่านผู้ชม โดยชวนหลีกภัยก็ได้บอกว่าไม่ได้ สนใจอะไรเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมหรือว่าไม่ให้ได้ราคาหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชม โดยยืนยันว่าไม่รู้สึกท้อและไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับใครไม่ได้โกรธใครผมก็รับคำแนะนำขอเตือนว่าอย่ามองผู้สูงอายุในทางลบคนจะผ่านชีวิตมาถึงขั้นที่เปรียบเทียบว่าดองเค็มได้นั้นต้องระวังคำพูดคนพูดอาจจะตายในวัยนี้ไม่ใช่คนพูดจะต้องไปดองเค็มในฟอร์มาลีน นะครับท่านต้องระวังร่างกายด้วยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการกล่าวแบบนิ่มๆแต่ว่า นี่ ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผมก็ต้องจับตามองด้วยสวัสดีประชาชนหลายที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาครับท่านโดยช่วงนี้นั้น พี่บีนั้นนะครับท่านผู้ชมเที่ยวไปปิดไอ้นู้นไอ้นี้ไปหมดนั้นมึงก็อย่าบ้ากันให้มากโดยไวทีวีก็สอดที่จะโดนรอบ2แล้วนะครับท่านผู้ชมโดย ไอ้บีนี่มันไม่บ้าตามไม่เลิกนะครับท่านหลังจากที่เมื่อปี63ปี57นะครับท่านร่วมกับไอ้ อารัชชีสมินรกไปปิดที่นู่นที่นี่มั่วไปหมดเลยนั้นแต่อันนี้เดลินิวแจ้งเข้ามาครับท่านลาก่อนเนชั่นนะครับท่านผู้ชมอวสานแล้วจ้าหรือไม่นั้นก็ต้องมาฟังในข่าวทำงานวันสุดท้ายแล้วจ้าเอาละเว้ยตอนนี้สื่อลอดช่องจะแตกแขนงแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นต้นไม้นะครับท่านก็บอกว่าเป็นต้นไม้ใหญ่อ่ะ ต้นงิ้วหรือเปล่าวะก็ไม่แน่ใจนะครับท่านสันติสุขอัญชลีอำลาเนชั่นแจ้งเหตุลาออกแจ้งเหตุลาออกเจอกันในนิวทีวีโอ้ยนิวทีวีนะครับนิวทีวีนิวทีวีเราจะได้ไม่ต้องไปเจอมันนะครับท่านผู้ชมอย่าไปเลื่อนรีโมทผ่านหรือเปล่านั้นก็แล้วแต่ท่านอัญชลีไพรีรักษ์จัดรายการช่องเนชั่วได้ดีจริงๆไอ้ไม่ใช่อุ้ยได้แล้วตาฝาดจัดรายการช่องเนชั่นวันสุดท้ายส่งไม้ต่อให้ผู้ประกาศรุ่นน้องย้ำจากกันด้วยดีขณะที่สันติสุขมะลงศรีแจ้งเหตุผลที่ลาออกเพราะสนใจโปรเจกต์ใหม่เริ่มงานที่ช่องนิว18ต้นเดือนธันวาคมนี้ครับท่านโดยทำงานวันสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมแต่ยังไม่ตายแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชม โดยสันติสุขมะลงศรีนี้ผมก็อ่านชื่อผิดครับท่านเมื่อวานนั้นอ่านเป็นสันติสุขมะลงเสงนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าไม่ดังเท่าไหร่อ่ะส่งผลให้ผมนั้นจำชื่อผิดครับท่านนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้อะไรอีกวะเนี่ยหลังจากที่มันสว่างดีๆอยู่แล้วเมื่อกี้มันก็มามืดอีกแล้วนะครับท่านก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าเมื่อไหร่มันจะสว่างนั้นก็ let it be ไปก่อนเลยละกันครับท่านโดยไปอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมอีก2คนโดยปองอัญชลีอะไรนี้นะครับท่านปองตองแปดอะไรเนี่ยตองแปดอะไรสักอย่างนี้นั้นโดยลาและส่งไม้จากกัน ด้วยดีมีชัยฤชุพันธ์ไม่ใช่ด้วยดีมีชัยนะครับท่าน โดยได้โพสต์ภาพบรรยากาศภายในห้องส่งที่มีนายกิจนายอะไรก็อย่าไปสนใจเลยร่วมอยู่ด้วยพร้อมกับข้อความระบุว่าลาและส่งไม้จากกันด้วยดีมีชัยครับท่าน ไม่ทราบว่ามีชัยฤทธิชุพันธ์หรือเปล่านั่นก็ไม่แน่ใจ นอกจากนี้ยังมีภาพที่อัญชลีนะครับท่านถือช่อดอกไม้ โอ้โห อ๋อนึกว่าพวงหลีดช่อดอกไม้นะครับท่านผู้ชมที่ฉายบุญนาคประธานกรรมาธิการประธานกรรมการบริหารบริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดฝากนำมามอบให้และโพสต์ว่า ประธานฉายบุญนาคส่งมาให้ค่ะขอบพระคุณนะคะ ไอ้ควาย ไม่มีอีกแล้วว่ะไอ้ควายก็ไม่มีอีกแล้ว ตาฝาดเรื่อยๆเลยช่วงนี้นะครับท่านผู้ชม ขอแจ้งข่าวนะครับขอบคุณทุกท่านที่ห่วงใยไถ่ถามใครไปห่วงใยอะไรมั้งวะนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ สลิมอินดี้มักจะทำกันหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยอะไรวะเนี่ย Today Line นะครับท่านผู้ชม Line Today แจ้งเข้ามาเบื้องหลัง เนฉายอ๋ออะไรกันวะดิ้นสลายลั่งสื่อสลิมจากรับใช้การเมืองทำธุรกิจพังจนมาหักสนธิยานที่พาเจ๊ปองสันติสุขกลับลังเก่านิว18ดอกจันจุดจุดจุดใจกว้าง เครื่องดื่มชูกำลังคอมมานโดยืนยันไม่ปลดบินจากพรีเซนเตอร์นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นข่าวอะไรวะเนี่ยแม่มึงเอ้ยมาหลอกให้ผมอ่านนะครับท่านผู้ชมก็นับว่าเป็นความมงคลอย่างเหลือกันเลยทีเดียวครับท่าน
มีความเห็นหลายหลากหลายนะครับคุณนัทครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์โอเวอร์วิวทางเพจโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับอาจารย์ชอบอาจารย์มากเลยครับผม
ขอบคุณครับผมก็ชอบคุณนัทครับ สุดยอดครับ
นี่เหรอครับ
รู้ดิครับชื่อนัทเท่ฮะคนเท่อย่างเงี้ยเสียงอย่างเงี้ยมันเท่อยู่แล้วยิ่งจำที่ผมพูดได้นี่สุดยอดแล้วครับ
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าวันที่8นี้ก็น่าจะไปคุณนัทไปเนาะ
อ๋อไปครับเพราะว่าผม ไปไลฟ์สดแล้วก็ที่ผมเข้าไปทักอาจารย์คนที่สองเมื่อกี้ครับที่ชื่อว่าช่อง Nut View นั่นนะครับช่องนั้นแหละ
อ๋ออ่าฮะอ่าครับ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 
ชอบอาจารย์ศิโรตม์มากครับแต่ที่ผมไปนั้นไปอะครับ
เดี๋ยว คุณนัทส่งลิงก์ ช่องของคุณนัทมาให้ดูหน่อยนะครับอยากดูเหมือนกันแล้ว
อ๋อได้เลยครับที่
เนาะ
เพจของอาจารย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับส่งมาให้ดูหน่อยนะครับ
ครับผม
ได้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวรอให้คนอื่นโทรมาดูกันบ้างนะครับ
ครับแล้วกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่โอเวอร์วิวส่วนทางโทรทัศน์ช่องดาวเทียมโดนระงับครับผม
โอเค ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ส่วนสวัสดีครับกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์โอวิวทางเพจ Voice TV YouTube โอวิวส่วนโทรทัศน์ช่องดาวเทียมนั้นยังโดนระงับอยู่นั้นนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นั้น ผมก็โทรไปด้วยครับท่านแล้วก็ติดแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า ยังไม่ได้เจอตัวจริงสักทีนั้นก็ต้องจับตามองว่าจะเจอเมื่อไหร่ส่วนประยุทธ์นะครับท่านผู้ชม ก็ได้ออกมาเพ่นพ่านตามหน้าสื่ออีกแล้วครับท่านมันจะออกมาหลอกมาหลอนอยู่ชั่วนาตาปีเลยหรือไงก็ไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าไทยโพสต์อีกแล้วเบื่อการใช้อำนาจ ประยุทธ์เบยหวังวันหน้ามีคนเก่งกว่าดีกว่าซื่อสัตย์กว่ามาทำงานต่ออุ้ยไม่ต้องหาเลยวันนี้นี่เลยแม่มึงเอ้ยทั่วประเทศเลยนะครับท่านไอพนักงานที่เขากวาดถนนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเป็นเพื่อนผมนี้ความสามารถยังมากกว่าไอ้นี่เลยนะครับท่านผู้ชมอย่างน้อยเขาก็ยังพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วไม่ใช่ว่าเฮ้เฮ้ทำทำทำเฮ้เฮ้ you do will do will ดีทำแม่ไม่ตบหัวกระบาลให้นะครับท่านผู้ชมหวด นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยไอพวกสลิมลอดช่องฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งตายไปบอกเรียนนายมึงด้วยว่าอย่างโง่ให้มากอย่าโชว์เสลอแบบนี้มันไม่ดีนะครับท่านเพราะการที่คนเราจะขยันนั้นเป็นเรื่องที่ดีครับท่านแต่ถ้าเกิดขยันโง่นั้นขอบอกไว้ตรงนี้ว่าไม่ดีนะเว้ยเฮ้ยไปบอกนายมึงด้วยว่าอย่าขยันโง่นะครับท่านก็มีแค่นี้เองครับท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องเปลี่ยนข่าวต่อครับท่านโดยสิจ้าฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดเลยกดแชร์ไปด้วยอ๋อไม่ใช่ มันไม่น่าจะมาดูนะครับท่านผู้ชมเพราะมันนั้นอาจจะเข้าไม่ถึงครับท่านและหมอทศพรนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งเป็นขวัญใจของ บรรดา นิสิตนะครับท่านผู้ชมและขวัญใจผมด้วยนั้นมีออฟที่ไหนมีหมอทศพรที่นั่นนะครับท่านผู้ชม โดยผมสายไปสายมาแบบนี้นั้นผมเรียนแบบ EA ครับท่านเดี๋ยวมันจะไปโดยนั้นล่วงอีกโดยมันไปรายการดีเบตนะครับท่านกับน้องไม้แม่มึงแบบทำอยู่แบบนี้นะครับท่านแกว่งรีไปมานั้นก็ไม่ทราบว่าพ่อทวีไม่เคยซื้อให้มันเล่นหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าหมอทศพรตอกสิระนะครับท่านว่าอย่าเสือกหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามติชนออนไลน์แจ้งเข้ามา จ่ายค่ารักษากันเองหมอทศพรแจ้งทำไมต้องโรงพยาบาลพระรามเก้าชี้ลุงไม้เพนกวินจ่ายเองไม่ได้ขอใคร สิระมึงอย่าเสือกอีกต่อไป ไม่มีครับท่านแต่ขอฝากบอกไว้ตรงนี้สิระมึงอย่าเสือกอีกต่อไปนั้นออกมาจากปากผมเองนะครับท่านผู้ชม โดยจะเป็นยังไงนั้นสุดแท้แต่ครับท่านไอ้ส้นตีนนี่มันก็เสือกเข้าไปเรื่อยเลยนะครับท่านผู้ชม ไปบอกว่ามีกุ้งเขาอย่างงุ้นอย่างนี้อุ้ยมีของกินดีของกินดีอย่างงุ้นอย่างนี้เฮ้ยทำไมแม่ไม่เคยให้กินของดีวะหาไอ้สิจ๊ะเนี่ยเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดนะครับท่าน ปัดเศษสวะเข้ามาเรื่องไม่เจียมไม่ใช่อุ้ยแต่แล้วไม่มีในข่าวนะครับท่านโดยไอ้คนประเภทนี้นะครับท่านผู้ชมหาที่ยืนไม่เว้นแต่ละวันครับท่านโดยพยายามทำตัวตีสนิทประวิตรครับท่านก็ไม่ทราบว่าเฮ้ยไอ้ลูกพี่มึงเนี่ยไอ้ท่าเดินได้นกเอี้ยงนั้นเป็นไงบ้างวะเดินแม่งอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมการทำงานของรัฐบาลชุดนี้นะครับท่านก็เชื่องช้าพอๆกับการเดินของประวิตรครับท่านโดยแม่มึงเอ้ยเลียเหลือเกินนะสิระ เลียเก่งเหรอแถวบ้านผมนะครับท่านถ้าเกิดเรียกเก่งนั้นเขาจะเรียกว่าสุนัขนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดแบบนี้นั้นไม่ได้เรียกว่าสุนัขนะครับท่านอย่าไปเรียกว่าสุนัขมันไม่ดีต้องเรียกว่าหมารับใช้ครับท่านนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอบอกไว้ว่าสิระมึงหุบปากหุบปากไปบ้างอย่าเสือกเขาให้มากก่อนที่จะรีบด่วนตายไปในไม่ช้าอย่างที่ชวนหลีกภัยบอกว่าเตรียมเก็บศพอะไรละฟอร์มาลีนฉีดไว้นี้นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านส่วนอูแวนโก้นะครับท่านผู้ชมยังไม่ตายยังอยู่ดีนะครับท่านหลังจากที่เป็นคลิปไวรัลที่ทรายเจริญปุระร้องว่าได้โปรดเดินไปจากชั้นนั้นอันนี้ข่าวสดก็แจ้งเข้ามาครับท่าน โดยข่าวนี้แฟนคลับอิอุเล็กน้อยถึงปานกลางเลยนะอาจจะสะทบสะเทือนจิตใจพอดไว้ก่อนหรือว่าจะรีบด่วนตายไปในเร็วๆนี้ก็แล้วแต่โดยอุฟาดกับพ่อไผ่ดาวดิน ฉันเป็นคนเถื่อนดิบบอกไม่ควรหาศัตรูให้ลูกนะครับท่านผู้ชมย้ำอีกครั้งครับท่านชัดๆท่านไม่ได้หูฝาดและผมก็ไม่ได้ตาฝาดนะครับท่าน อุฟาดกับพ่อไผ่ดาวดินฉันเป็นคนเถื่อนดิบบอกไม่ควรหาศัตรูให้ลูกไอ้อุแวนโกะนะครับท่านเดือดรัวๆฝากข้อความถึงพ่อไผ่ดาวดินหลังบอกถูกลูกชายล่อให้แสดงธาตุแท้ระบุฉันเป็นคนเถื่อนดิบหยาบสะทุน โอ้โหเอ้ยไม่ได้ตาฝาดนะครับท่านผู้ชมอันนี้เรื่องจริงนะเว้ยเฮ้ยระบุฉันเป็นคนเถื่อนดิบหยาบสะทุน ไอ้ควาย อ๋ออันนี้ฝาดแล้วครับท่านโอ้ยไอ้ควายไม่มีเฮ้ยอู้โทษทีเว้ยตาฝาดตั้งคำถามกับอีก10ข้อนะครับท่านผู้ชม โดยวันนี้เอารูปขึ้นไม่ทันแล้วนั้น โทรศัพท์มันก็แม่งเอ้ยรุ่น4แผ่นดินเลยนะครับท่านผู้ชมพอมาเห็นหน้าผมก็ไม่ได้นั้นโดย เอารูปขึ้นไม่ทันนะครับท่านไม่ได้ตาฝาดครับท่านหลังบอกถูกลูกชายล่อให้แสดงท่าแท้อุระบุฉันเป็นคนเถื่อนดิบหยาบสะทุนนะครับท่านผู้ชมประกาศเฮ้ยประกาศมึงอย่าเพิ่งตายเอ้ยไม่ใช่อูแวนโกประกาศออกมานะครับท่านผู้ชมระบุฉันเป็นคนเถื่อนดิบหยาบสะทุนไร้สกุลลุนช่องไอ้ต่ำซ้ำไอ้ไม่ใช่เยอะไปครับท่าน ก็เป็นสิ่งที่ออกมานะครับท่านผู้ชมจากปากของโอ้สงสัยต้องเปลี่ยนฉายาจากไอ้โง่เล่นระเบิดของเยนั่นต้องถอดสลักมาให้ไอ้นี่แล้วนะครับท่าน ก็เป็นที่ทุเรศเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่พ่อของไผ่ดาวดินนั้นได้ออกมาบอกว่าอิอูมึงพลาดแล้วนะครับท่านเพราะว่าโดนไผ่ดาวดินนั้นสวนนะครับท่านผู้ชมให้มาเข้าเกมนั้นหรือไม่อย่างไรนั้นอุ๊หฤทัยทนไม่ได้ครับท่านก็ได้ออกมาบอกแล้วครับท่านผู้ชมว่าดิฉันเป็นคนเถื่อนถอยสะทุนต่ำซามอะไรสุดแท้แต่ต่างๆนานาที่เขาบอกมาแบบนี้นั้นนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่น่าพูดเรื่องจริงเลยนะครับท่านโดยอุ๊หฤทัยนั้นพูดเรื่องจริงอยู่เรื่อยเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ทุเรศสิ้นดีอย่างอัปปีอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวครับท่านสวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่กำลังหลั่งไหลกันเข้ามานั่นโดยผมต้องจ้องอยู่บ่อยๆครับท่าน เดี๋ยวไอ้บีมันจะตัดไปอีกนะครับท่านผู้ชมและวันนี้สาเหตุที่นั่งข้างหลังนั้นไม่ได้นั้นเพราะตอนนี้มันมืดมันเริ่มจะมืดนะครับท่านผู้ชม ก็เลยต้องใช้เปิดไฟเอาครับท่านส่วนประยุทธ์ยังอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมต้องจับตามองว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะชี้ขาดอย่างไรนะครับท่านในวันที่2นี้โดยมีสัญญาณ เข้ามาแวบๆบำๆนะครับท่านผู้ชมว่าอาจจะเกิดมีอาการเซอร์ไพรส์เล็กน้อยถึงปานกลางในวันที่2นี้หรือเปล่านั้นนะครับท่านอาจจะไม่เป็นอย่างที่พวกเราคิดกันหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองอีกทีนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองก็เต็มไปด้วยความคุกรุ่นครับท่านและประชาชนทั้งหลายนั้นก็คาดว่าน่าจะคับคั่งนะครับท่านผู้ชม 8 พฤศจิกายนนี้โดยกลุ่มฟรียูธนะครับท่านผู้ชม 8 พฤศจิกายนนี้ 16 นาฬิกาพร้อมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก่อนเตรียมเคลื่อนขบวนร่วมกันเขียนจดหมาย นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวครับท่าน โดยพวกสวัสดิ์ลอดช่อง250ตัวเป็นอย่างไรบ้างนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่แน่ใจว่าปล่อยคลิปไปแล้วคลิปหนึ่งครับท่านร้านดังห้ามสลิมเข้านะครับท่านผู้ชมอีกที่ห้ามร้องเพลงอุ๊ หฤทัยเด็ดขาดย้ายช่องละนาวจับตา เรือหายนะครับท่านผู้ชมที่ทีมคนจะเขียนว่าชิปที่แปลว่าเรือนะครับท่านแต่ปัญหาไม่เจอเลยปรากฏว่าชิปหายนั่นเองจัดใหญ่ม็อบ8พฤศจิกายนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านหากประชาชนใดนั้นยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับท่านผู้ชมโดยหากมีสถานการณ์เร่งด่วนเข้ามาเดี๋ยวผมจะมาจัดแจงแถลงไขอีกครั้งครับท่านผู้ฟังที่เคารพนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมวันนี้อาจจะรวนเล็กน้อยถึงปานกลางเพราะ ตื่นเต้นครับท่านโทรไปโอเวอร์วิวเมื่อกี้นะครับท่านก็ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่าน